ไหน
สองสามจองสามจอง
นี่หลังแรกกับมันล่ะครับพี่น้อง
หลังแรก
ตัวเดียวนึงนี่
เขายักตัว
ตรงอยู่ตัวเดียว
ตัวดึง หลังนี่จักตัวเขาจักตัว โอ้ เขาหลายแท้
หนึ่งสองสามสี่ห้า
โอ้แมน
โอ้
<laughs> มันหลายตัวตัวเนี่ย
สี่
โอ
มึงว่าสองตัว้ยังไงเด้อหาบอกเนาะ
สี่ตัว อึบอึบอึบ สองหนัง โอ้นี่ตีโลกูกลัวสองโลได้อยู่หรอวะ
โอ้ย ประมาณสองโลอยู่แล้วเนาะ
เออเอาอย่างตรง
นี่บักใหญ่เหรอเปลี่ยนกัน
เสตัวใดเอาออกแงบบ่ได้
นี่นี่นี่
โอ้ย
นี่
เต็ม
ตัวนี้
เอามามาสองโลคงหาตา
ที่
ของพ่อใหญ่สอนนะครับ
ปลาออกเออสองโล
มีคลิปนี้ว่า
ได้พูละโลสองโลอยู่ครับผม
สองโลเราบ่ปันใดดอก
กินของ
อืม
มันบ่หมันปานใดพอได้กินได้อยาก
สุดๆครับผมฝากนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้นี่เลยจ้
ฝากเจ้า
กดติดตามช่องไทยบ้านหนองเรือนะครับผม
า
ต้มไก่สอง
ครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุภูสุคนครับผมคลิปนี้อยู่กับบ่าวแบงครับ พ่อใหญ่แป้นนะครับ
ครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วก็ <laughs> พานพานแม่บ้านเพื่อนนะครับผม อ่ะวันนี้มาดักเงียบกบครับต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผมมาซ้ำไม้เก่าแล้วครับผมกบมันหลายแห้ง
ตรงน้อย เนี่ยคือปลาเข็ง
วันนี้คือยังมาได้สามคนบ่เนี่ย
บ่มีเงีย
เนี่ยหายากก็หากบ
<laughs> พานพานใหญ่เพิ่นบ่มาติ
เสียนเสียนบ่ได้มา
เออเสียนเสียนใหญ่บ่ได้มาเนาะบัดนี้คลิปนี้ก็มาสามคนนะครับผม
เสียนบ่มีเหงื่อว่ะ ขาดพญสอนเด้เดี๋ยวมา
แต่ว่าเออพ่อเออพ่อใหญ่สอน
ไป เดี๋ยวเรามา
สิมาอยู่หรอวะน้ำหลังหมู่
ไปมาอยู่
ไปเก็บสูบไปเก็บสูบเอาสูบ
อืม บ่ได้มาแต่อันพานคนเลี้ยงงัวเพิ่นบ่ได้มาเนาะ
มันมีเหงื่อ
บ่มีอ่ะ
เนี่ยยากหายากโคตร
<laughs>
เนี่ยหายากก็หากบพี่แม่ง
เลย
แม่น เหยื่อมันหายากก็หากบกบมันหลายแฮงครับ ปีนี้หลายอีหลี
เครื่อง
นะครับมาเบิ่งเหยื่อที่มาใส่วันนี้นะครับผม
แต่ละสูตรเด้อจ้า
แต่ละสูตรบ่คือกันตีอ่ะเบิ่งของพ่อใหญ่แป้นก่อนนะครับนี่ก็เป็น
ปลาเข็งตรงนี้จะปลาใหญ่
ปลากระดี
ปลาเป็นๆแล้วครับปลาโซนเลยปลาเข็งปลากระดีนะครับผม
ปลาเข็ง นี่
ก็บอกสูตรคนมาเป็น
สูตรเด็ด
สูตรเด็ดนะครับ
สูตร
เล่นเหยื่อ
โคตร
เด็ด
สูตรคลิปนี่
เหม็นเลยนี่
อันนี้กับปลาเข็งตัวใหญ่
เนื้อปลาปลาตายปลาเน่าผสมไข่
อ่าผสมหอดไข่
อ่า
ถ้ามันมองนี่ปลาเข็ง
อืม
อ่ะของเบิ้งของแม่บ้านเพื่อนนะครับ
ปลานี่แหละจะได้ยังที่เราไปเข็งที่
เออ
นี่แหละครับปลาเข็งตัวบักเอฟเลย
นี่ นั่นสิละ ปลากับตัวใหญ่
ตัวบักใหญ่เลยครับ
นี่เนี่ย
อันนี้ก็คือกัน
อันนี้สูตรดั้งเดิมเด้อจ้านี่สูตร
ปลาเข็งใหญ่
ตัวดั้งเดิม
ดั้งเดิม
สูตรดังเดิมอันนี้เป็นปลาซับนะครับผม
ตาจ้า
ปลาเน่าซับนะครับ บ่ได้ใส่หยัง
อันนี้ทดลองสูตรใหม่นี่เด้อ ลุกเครื่องไปทั้งนั้น
ครับสำหรับไม้ห้องมื้อนี้ครับไม้เก่าไม้เดิมนะครับผมมาซ้ำไม้เก่า กบมันหลายแห้ง
ลุยจ้องว่าจะไปใส่ให้ปุ่นให้พ่อลงไปเบิด
เอาพากันลุยตัวบัดที่นี่
ไปทางใดนี่
ได้เวลาแล้ว
ไปหน้าใดบัดนี้เอาที่ไปจังใดไปจังใดจังใดเลยรถไปทางใดบัด
ไปแล้วครับก็แยกย้ายกันไปครับพี่น้องที่นี่
แยกย้ายบัดนี้ฮะ ไป
แยกย้ายไปคนละทิศละทางครับทีมงานไทยบ้านหนองเรือครับผม ครับก็ประเดิมหลังแรกนะครับ
หยอกเงาเลยเถอะ
อืมประเดิมหลังแรกไปเลย ใส่ยักตัว <laughs> ปลาเข็งนะครับแล้วก็ปลาขี้เดือด
ปากกระเด ปากกระดี
ปลากระดี ปลาเข็งกับปลากระดีครับ
โอเคจ้ะ
สูตรเหยื่อเหยื่อผสม
สูตรเป็น
อ่า
สูตรเป็นสูตรตายผสมกัน
ผสมกันครับบ่มีวีเอสหยังทั้งสิ้น
มีพิธีเลยตองเลย
เออเขาก็ใส่ผสมกันล่ะ
เด็ด
อันนี้เป็นตัวเติมกินด้วยนะ
แมน
อ่าเติมกินนะครับเหยื่อสูตรท้ากินท้าปากงา โอ้ยกินนี่ แมงวันตอมผลตัวน่ะ <laughs> เหยื่อเหม็นนะครับ เสียตัวปลูกแล้ว กันนกนะครับมากวนยามมื้อคืนนะครับผม กันหนูคงบ่ได้ดอก
หนูไหนกัดดี
แม่นบ่ <laughs> ปลูกหญ้าไว้กันนกนะครับถ้าผู้ใดถามว่าปลูกเฮ็ดหยังหญ้าวะซั่น
นะ
ก็ปลูกไว้กันนกนะครับนกมันมากวนมาจิก เอามาจากหลังมาเนี่ย
สิบหกสิบแปดหลัง
สิบแปดหลังบ่ถึงยี่ติ
แปดหลัง มาถึงยี่สิบ
<laughs> รอบนี้บ่ถึงยี่
มาถึงยี่เลยมือนี่
อืม บัดนี้ก็เฮ็ด
มันผ่อนไปแล้วก็ค่อยวิ่งไป
เฮ็ด เฮ็ดเครื่องหมายไว้ต้นนี่ย่านหลงย่านลืมต้นนี่
แค่ลง ใจได้ให้นะ
มัดไว้นะบัดนี้ นี่ละจังบ่หาย พ่อใหญ่สอนมาแล้วครับผม ปานสอนเพิ่นมาแล้วมาซ่าก็มู
อ่า ครับสวัสดีครับ
<laughs> มาที่หลังมู
มาที่หลังงู
มื้อนี้ใส่เหยื่อเป็นสูตรไหน
เหมือนเหมือนเดิมคือ
เหมือนเดิม
ปลาสับปลาสับกับปลาสด
อ๋อปลาสับกับปลาสดนะบัดนี้
เออ แม่นี่ปลาสับอยู่นี่
ไหนครับมื้อนี้มาจากหลัง
มาเท่าเท่าเดิมยี่สิบสาม
เท่าเดิมยี่สิบสาม
ยี่สิบสามหลัง ลุย
ไปครับมันมัน
โอเคโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs>
ลุยก่อนลุยก่อนมันทำ มันหาหมองใช้ยาก
เนียนหมูนั่นเพิ่งกันลุยไปละ โอ้อันนี้เจ้าใส่ปลาสับข้างในเลยเด้
แม่นปลาสับ
โอ้บ่ได้บ่ได้เอาท้าปากงานหรือบ่ได้ทาน
บัว
ทาร้านเนี่ย
โอ้ใส่สิ
โอ้แต่ละเพิ่นก็ใส่บ่คือกันเนาะครับบัดนี้
สูตรสูตรมัน
เทค สูตรสูตรมันเทคนิคการใส่ของไผของมัน
เทคนิคการใส่แม่น
อืมอันนี้เพิ่นปลาเข็งไงนะครับใส่สองสามตัวแล้วก็ปลาสับยัดเข้าไปข้างในเลย
ไม่ห่างก็ง่าย อันนี้ใส่แบบ
ยังพญแป้นนี่เพิ่นเพิ่นท้าร้านเนาะ
เออไปเฮ็ดจังซี่แบบนี้ บ่เฮ็ดยากคือหมู่เด้
อืม อันนี้เพิ่นก็ใส่ปลาสับยัดข้างในนะครับ ใส่บ่คือกันนะครับ
สูตรไฟสูตรมัน วางแค่นี้ก็พอแล้ว เออ
โอ้อันนี้ว่าแม่นอันไม้เจ้เนี่ย
นี่ออกไหม
<laughs> ถอยไม้ป้ายแดงเลยครับนี่เห็นบ่เส้นแดงๆนะแม่นเลยเนี่ย
มือ ไปไหม อืม
ไม้เหยียบอ่องเลยตอนเนี้ย
เยี่ยมองมือเจ้า
เงียบไม้
มือเจ้าสามกิโลได้จ้าเนี่ยสามกิโล
บู๊มือเศร้าสามกิโลนะ
ออกไหม
พระเจ้าได้ซุมือนะครับ
ออกไหม ซ้ำนี่ก็
หมานตอน
ซ้ำนี่ประมาณแล้ว
อืม อ่าปลูกเพียงจักน้อย
มาหาแล้ว อืมปลูกเพียงจักหน่อย
บ่ให้นกมากวน
อืม
ครับตอนนี้ก็แยกย้ายไปคนละทิศละทางนะครับผม คนหนึ่งอยู่ฝั่งทางนู้นนะครับผม ส่วนพ่อใหญ่แป้นครับ พ่อใหญ่สอนอยู่ฝั่งนู้นนะฮะ เอาหามึงหนู ตรงนี้ มีบ่ รอบนี้รอบนี้สิเอาจักโล
กะว่าที่หาโลคือเก่าล่ะประมาณ
<laughs> ว่าสิหาโลเก่าเนี่ย อ่าครับนี่เบิ่งเทคนิคการใส่เพิ่นนะครับ
มันหมานมันหมาน
แต่ละคนเพิ่นสิใส่บ่คือกันนะครับอันนี้เพิ่นเล่นขี้ต้มปกเอานะครับ
อืม
อ่า อันนี้เพิ่นใส่
ท่าล้านท่าล้าน
ใส่ต้ม ปกเงียบนะครับนี่อืมแต่ละคนเพิ่นสิใส่บ่คือกันตัว
คนละสูตร
เออคนละสูตรคนละเทคนิคกันเนาะ
เออ สูตรใครก็สูตรมัน
อืม โอ้กินนะสุดยอดเลย เหยื่อ แมงวันนี่ก็ตอมดีแท้เด้
เหยื่อ เหยื่อเหม็น
<laughs>
เหยื่อข้าวจังน้อยเหม็นจังน้อย
แม่นอยู่ นี่ละเขาดีแล้วดิ
เออ
เงียบปากเดียว อันนี้สูตรใส่หอดโฟมตัวเนี่ย <laughs> เดี๋ยวละคนใส่บ่คือกันจังว่าแหละ <laughs> แม่นบ่ สูตรเป็นเปลี่ยนใส่โฟมนะครับ ใส่หอดปลาหอดโฟมหอดปลาเน่า ปลาสดอีก
เอา หาเงียเก่ามันเยียมาให้จังได๋
อืม แต่ละคนเพิ่นก็ใส่บ่คือกันล่ะสูตรไปสูตรมัน
มีคนหลา เงียแปลกๆไม่มันน้ำ
นี่เห็นบ่ อันนี้ก็ท้าร้านนะครับนี่เอาเอาเนี่ยเอาท้าร้าน นั่งอันอีกพันแม่บ้านเพิ่นก็เอาเนี่ยเนี่ยสับยัดข้างใน ใส่บ่คือกัน จังของพญสอนก็เอาขี้ต้มโปก <laughs> เทคนิคไปเทคนิคมันนะครับผม มาเบิ่งว่าผู้ใดสิมันนะครับ
เดี๋ยวมึงขาไปยังสอน
เออ
จักละราคาลืมไว้หัน มันบ่
<laughs> เออก็พากันใส่แล้วนะครับผมก็เริ่มทยอยกันกลับละ เนาะตรง เอาถ่าพญสอนก่อนเนาะ พญสอนก็ กำลังย่างกลับมานะครับพี่น้องผู้อยู่ไกลๆนะ
หันกลัวกว่าตามาฝากย้ายสาร
เนาะ
สวัสดีตอนเช้านะครับผม
เอาปลาแดกยัดใส่จังน้อยนึงนั่นน่ะ
ก็พากันมายามกบนะครับยามแงบกบนะฮะ
เริ่ม ปลาทั้งปุ่นเบิ่งถุงกระเทียวเขาบอกใหญ่เลยพุ่นอ่ะ
ก็ได้เวลาแล้ว นะครับผมนี่
ปลา
เอียงไป
ยิบไปจากอันนี้เด้อ
พากันได้ ไปทุ่งกระเที่ยวใหญ่เลยตอนเนี้ย โอ้ไปตาได้หลายเนาะทั้งนู่นนะ
เตรียมลุยมือนี่ ทีมงาน น้องเฮียพาเพื่อน
ไปแล้วครับผมก็ได้เวลาแล้วนะครับผมกับทีมงานไทยบ้านหนองเรือนะครับไม้เก่าไม้เดิม
ไม้เก่าไม้เดิม
ครับตอนนี้ก็แยกย้ายนะครับผม ยามของไผของมันนะครับ มาลุ้นกันนะครับเช้านี้กับทีมงานไทยบ้านหนองเรือนะครับ สีมันจำได้ ตอนเช้าก็อากาศ เย็นนะครับเริ่มกลับมาหนาวอีก
สองสามจองสามจอง
นี่หลังแรกกับมันล่ะครับพี่น้อง
หลังแรก
สามจองว่าท่าน
มันมันมัน
หลังแรกเบิ่งกับมันแล้ว เอียงหลังแรกสี่จองเต้ โอ้หลังแรกพากันมันนะครับ เป็นไงซ้อนหลังแรกสี่จองว่าสั่น
เก็บหลักฐานไม่เด้อ
ได้อีกตัว ของของไม่เป็นเด็ดตัวนึงนะครับ
ตัวเดียวตัวเดียว
ตัวเดียวก็รู้
บัดเขาเขาสองเขาสาม
เออเขาเขาสองเขาสาม มีบอมีอยู่ครับพี่น้องนี่ นั่งตูดโหมดอยู่ครับ ตัวหนึ่งนะครับนี่ แมน ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง
ตัวเดียวนึงนี่
เอาจากตัว
ตัวตรงอยู่ตัวเดียว
ตัวดึง
วันนี้ได้ตัวเดียวก็เขียดสองตัว
นั่นเดี๋ยว อันนี้สองตัว
เขาก็ยามได้เขาก็ยามนี่
เอาแต่ยามได้จากหลังหลอดเนี่ย
สามหลังที่หลังได้อยู่นี่ตั้งถือตัว
สามหลัง เอายังเหลืออีกหลายอยู่
ยังอีกหลายหลังอยู่
กำลัง
เอาเบิ้ง เสียนใหญ่เพิ่นกัน
ยามมาแล้ว แปดหลังโอ้ยหกหลัง
หกหลังมันจีโร่หนึ่งอะตัวเนี่ย
หกหลัง เกือบรู้แล้ว
โอ้ มันเท่าไหร่
มันมันมันสิบ่มีโต
อันนี้บ่มีห้อยเข่าเลยตัวนี้
บ่มีห้อยพี่น้อง บ่มีห้อยแสดงว่าบ่มีโต น่ะ
โอ้มีจัด
เน็ตจัด
เจ้าตัว หลังนี่จักตัวเขาจักตัว โอ้ เขาหลายแท้
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ห้าตัวตัว
ห้าตัวโอ้
อืม
หมานไว้ เนี่ยสูตรเด็ด
หลังนี้เขาหาโต๊ะนะครับพี่น้อง
มีซองคักซองแหนงก็เปิดรถตัว
นี่แหละนะสองตัว
บ่มี ฮะ เฮ็ดเสียดี
เออ
เขาดี
โอ้แมน
โอ้
<laughs> มันหลายตัวตัวเนี่ย
สี่
โอ
มึงว่าสองตัว้ยังไงเด้อหาบอกเนาะ
สี่ตัวเห็นมันหมอบปูจูอยู่หันละ
เฮ็ดจังสี่เขาเท้า ใส่กับพอสอน
นี่ครับ เลี้ยงหลังมาเลยครับ ถือเลี้ยงหลังเนี่ยในกบก็เลย เขาซี่เขาหาพุ่นนะ แบบรุ่นหลังนี่กันนะครับ
เนี่ยกูว่าใส่นั่นกูใส่กูเป็นน้ำหาอยู่หมองร่องนี่แหละ กูคิดออกแล้ว นี่บ่
บุ้ยบ่มีแล้วมีแต่งูนี่แหละ
ฮึ
มีแต่งูอ่ะ
งูเตะ
อืม
โอ้ย
ถืองูนะครับหลังนี้ ตัวนึงนะ
โอ้สอง
ตัวตัว
สอง
เขาสอง หืมมีบอล เออบ่มีเส
กินข้าวพวกเขา โอ้โอ้โอ้
สักตัว
เอา
สอง สองตัวนะครับ
สอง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 
มีอาญาเลยครับ เต้นจุจ้าจุจ้าเลย
อ่ะ
จักตัวนะ
หนึ่งห้า
ห้าตัวนะครับ
ห้าตัวเดี๋ยวมันใหญ่วะ
บ่มีบ่เข่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จะมีบ่นะโอ้มีอยู่ครับผมหมอบอยู่ข้างในนะครับ โอ้ตัวหนึ่งนะฮะ มีบ่ ตัวหนึ่ง
สองตัว
สองตัว อึบอึบอึบ
นี่บ่
สองหนัง อ่ะ อืม ตัวหนึ่ง ตัวเดียว โอ
โอ้ย้
นี่ตีโลกูกลัวสองโลได้อยู่หรอวะ
ประมาณสองโลอยู่เนาะ
เออ ได้อยู่สองโลครับ
ประมาณสองโลพี่น้อง เบิดละ
เบิดแล้ว
เบิดแล้ว
เดี๋ยวไป สร้างตาสร้างอีกเทื่อนึง
เดี๋ยว
วัดตาช่าง
จะไปวัดตะช่างมึง
อืม โอ้ยหมานแล้ว เช็คของเช็คของ
เช็คของ หนึ่งสอง
<laughs> ย่านหาย
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองเนี่ยเสียหลังหนึ่งกัน
เนี่ย แม่นบ่ล่ะ <laughs> เสียลังหนึ่งว่าสั่น
ขาด ขาดหลังหนึ่งเลย <laughs> โอ้ขาดหลังหนึ่งพี่น้อง
น้ำหา หาอย่างตรง อืม อืม นี่บ่ตัว
โอ้ยซ้ำกันนั่นล่ะ
ตัวนี้เขาออกเงียบบ่ได้เลยนี่ตลอด
นี่บักใหญ่นะ
ใส่ตัวใดเอาออกแงบบ่ได้
นี่นี่นี่
โอ้ย
เอามามาสิให้สามตัวนี่สิเอาตัวนี้
เต็มที่
สิให้ครบสามตัว
ปลามันเนี่ยมันได้แต่ตัวใหญ่ตัวเนี่ย
หมานเถอะวะ
กบใหญ่นะครับเบิ่ง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออ
สองตัวตัวนี้ตัวตรงเนี่ย
ไงท้องมันเบิ่ง เบิ่งท้องจังว่าใหญ่เออนั่นแหละ เห็นแต่ข้างหลังมันดำคือเนาะ
มันแนวว่าล่างเนาะ
จุ่มอยู่
อันนั้นไปจุ่มหันไว้หัว
ล่างอยู่มันเป็นน้ำ
เออครับ
ปานใดมื้อนี้
มันอยู่
ได้โลอยู่ดอก
แต่ว่าก็สิได้หน่อยก็คลิปที่แล้วนะครับผม
ได้อยู่ได้กินอยู่ดอกเนี่ย
โลอยู่ดอกเออบังโลได้เห็นบ่หน่อยเนาะ
วัดตาช่างกัน
บัดนั้นว่าบ่พอกบเบิ่ง
ฮะ
นี่หมาอยู่จ้าว่างี้ตัวใหญ่คุณ
ปล่อยจับ
เดียนเบิ่งว่าบ่ได้กบ
โลเครื่องเด้นี่ ได้อยู่ถือว่าหมานอยู่ในโลเครื่องเนี่ย
ตัวใหญ่ฟองคุณ
อ๋อเอานิ่งๆนั่นแหละ
นิ่งนี่แม่จะสั่ง
ประมาณโลครึ่งอ่ะ
เออ
ตัวใหญ่หมดเนี่ย
โอ้แม่บ้าน ผู้ใดได้เป็นผัวคือสิมีแห้งเนาะหากินเก่ง
<laughs>
ว่าเลี้ยงไก่ผัวบ่ได้
เอา ได้พอโลวะ
ได้โพด เกือบสิสองโลคนตัว
ไก่ไก่กับไข่เองติ
เองต้มใส่หม้อพร้อม
ซ้ำกันเลยก็ยายเดียน
อืม
เป๊ะเลย
โอ้
บ่
แมน
เขา
ซ้ำๆกัน
สองโลอยู่
ของเพิ่นถุงใหญ่เนาะ
ประมาณโลเจ็ดโลหกโลเจ็ด
ถุงใหญ่แต่ตัวมันก็อันมีแต่ตัว
จังได๋ไม่ได้ตัว
บ่ได้ว่าตัวน้อย
แต่ของพยเป็นนี่อาจจะได้สองโล
โอ้ สองโลครึ่งว่ะ
ข้าวเปล่า
สองโลคงหัก
ของพ่อใหญ่สอน
สองโล
อืม
หักปลาออกเหลือ
ประมาณสองสองโลครึ่ง
เอออันนี้
หักปลาออกหักปลาเข็ง
บ่ได้บ่มีปลาหักดอกเนี่ย
ยกออกความจ้ะ
อันนี้
อันบ่เสียดายเงี้ย
ของพ่อใหญ่แป้น
สองโลครึ่ง
หักตุ่ม
หักตุ่มไป
เครื่องนึง
เออได้สองโลซ้ำพ่อใหญ่สอน
เอ้ยมื้อนี้ตัวใหญ่มื้อนี้ตัวใหญ่เด้อมื้อนี้กบตัวใหญ่
คืองามตัว
ตัวหน่อยเพราะมันกินหมดแล้ว
โอ้ยมันก็งามคือกันล่ะมันเจ้าจะได้ถุงกัน
โอ้คลิปนี้กะ
มื้อนี้ไม่ใช่ตัวงามๆ
กะหมานอยู่ครับ
ของเย็นนี่
แต่ว่าก็สิได้หน่อยก็คลิปที่แล้วเนาะ
ก็ได้เลยเนี่ย
ว่ากบมันก็เริ่มท่อนกันมาแล้ว
มันก็ใหญ่ขึ้นน้ำซุมือเนาะ
อืมเพิ่นก็ใส่กันซุมือแล้วกบมันก็เริ่ม
ได้เครื่อง
เบิดแน่นะครับน้าทุงนี่
คนได้เกี่ยวอยู่
อ่ะเบิ่งผลงานเพิ่นนะครับคลิปนี้ก็
มีคลิปนี้
ได้พูละโลสองโลอยู่ครับผม
สองโลบ่ปานใดดอก
มันบ่หมันปานใดพอได้กิน
สุดๆครับผม
อ่ะเยี่ยม
หมานครับเยี่ยมมาจีทีมงานไทยบ้านหนองเรือครับ
ชมรับฟัง
อืม
เบิ่งน้ำกัน
ก็ฝาก
หยัง
ฝากนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้า
กดติดตามช่องไทยบ้านหนองเรือนะครับผมมันมานครับคลิปนี้ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ